สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษาครูและนักศึกษากศน.ในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดนครราชสีมา ณ ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาค่ะ นายวุฒิพลทัพธานี รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษาและครูกศน.เพื่อยกระดับการจัดการศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายชินกร คะอังกุผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดนครราชสีมาให้การต้อนรับ จากนั้นรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้บรรยายพิเศษเรื่องทิศทางการศึกษาไทยสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ภายใต้การบริหารงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ และได้เยี่ยมชมนิทรรศการฐานการเรียนรู้จำนวน แปด ฐาน ในโอกาสนี้นายวุฒิพลทัพธานีได้เป็นประธานในพิธีมอบใบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองนครราชสีมา ทั้งนี้มีผู้บริหารสกร.จังหวัด ผู้บริหารสถานศึกษาข้าราชการ ครูบุคลากร ภาคีเครือข่าย และนักศึกษาในสังกัดเข้าร่วมโครงการค่ะ